Apple กำลังจะมี Face ID แบบแนวนอนแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาคุยกันดีกว่าว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับผม หนึ่งฟีเจอร์ใน iOS สิบหก นะครับที่เพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยให้ความสนใจกันพอสมควรเลยนะฮะ นั่นก็คือการที่ iPhone ของเราเนี่ยจะสามารถสแกน Face ID แบบแนวนอนกันได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันนะฮะว่าเออ Face ID เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วทำไมมันถึงต้องมีแนวนอนกันนะฮะแน่นอนครับว่าน่าจะยังมีเพื่อนๆ บางคนนะที่อาจจะงงๆอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันจะมี Face ID แนวนอนมาทำไมนะครับผมมันจะมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะ แต่ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆวันครับผมมามาพูดถึงระบบ Face ID กันก่อนนะครับผมมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงบ้างนะฮะระบบ Face ID นะครับผมเป็นระบบของทาง Apple นะฮะที่ทาง Apple เนี่ยได้จดสิทธิบัตรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งระบบตัวนี้นะฮะจะเป็นการสแกนใบหน้าแบบ สาม มิติครับผมซึ่งจะใช้กล้องที่เป็นกล้อง True Depth นะฮะซึ่งกล้องตัวนี้นะฮะก็จะยิงลำแสงที่เรามองไม่เห็นนะครับผมไปทั่วใบหน้าของเรานะฮะรวมๆแล้วเนี่ยกว่า สามหมื่น จุดเลยครับผมแล้วก็จะมีกล้องอินฟราเรดนะครับผมที่จะทำการสแกนใบหน้าของเราแบบ สาม มิตินะสามารถวิเคราะห์ถึงความลึก แล้วก็สร้างเป็นโครงสร้างของใบหน้าของเราขึ้นมานะครับผมเรียกว่า Depth Map นั่นเองครับหรือแม้กระทั่งถ้าเราอยู่ในที่มืดนะครับผมตัว iPhone ของเราเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า Flood Illuminator นะครับที่จะคอยตรวจจับใบหน้าแล้วก็องศาของเรานะครับผมช่วยให้การสแกนใบหน้าในที่มืดเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งตัวเซ็นเซอร์อะไรทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะฮะจะมีอยู่ในชิปที่เป็นชิป เอ สิบเอ็ด Bionic ขึ้นไปนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย iPhone รุ่นที่จะใช้งาน Face ID ได้นะครับนั่นก็คือ iPhone รุ่นที่ใช้ชิป เอ สิบเอ็ด Bionic ขึ้นไปนะฮะนั่นก็คือ iPhone สิบ ขึ้นไปนั่นเองครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ iPhone ใหม่มานะแล้วก็ยังไม่เคยสแกน Face ID นะครับผมยังไม่เคยไปตั้งค่ามันนะสามารถเข้าไปตั้งค่ามันได้ครับผมที่การตั้งค่านะจากนั้นเลื่อนไปที่ Face ID and Passcode นั่นเองครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ตี๋โดกล่าวมานะครับผมจะเป็นการสแกน Face ID นะในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมการจะสแกน Face ID ของทาง iPhone ได้เนี่ยจะต้องให้มือถือเนี่ยตั้งตรงตลอดเวลานั่นเองครับแต่ว่าฟีเจอร์ใหม่ใน iOS สิบหก นะอย่างที่ตี๋โดได้บอกไปนะว่าเขาเนี่ยจะสามารถสแกน Face ID แบบแนวนอนได้แล้วนะครับผมเอ๊ะแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับผมหนึ่งอย่างนะฮะที่ตี๋โดมองเห็นได้เลยนะครับผมนั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะสามารถล็อกอินเวลาที่เราใช้งานแอปที่เป็นแนวนอนนะฮะสามารถล็อกอินได้ง่ายๆครับผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราเล่นเกมนะฮะอย่างเช่นเกมใหม่ๆตอนนี้เนี่ยถ้าเราล็อกอินผ่านตัวของ Apple ID นะครับเราเนี่ยจะต้องล็อกอินนะผ่าน Face ID ก่อนนะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตัวของ iOS สิบหก ที่เป็นฟีเจอร์การสแกน Face ID แบบแนวนอนนี้เนี่ยเราจะต้องพลิกมือถือกลับมาตั้งให้มันตรงนะฮะเพื่อที่จะสแกน Face ID นั่นเองครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามี iOS สิบหก ที่เป็นการสแกนแบบแนวนอนแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตั้งมือถือให้ตรงแล้วนะฮะสามารถล็อกอินเข้าไปได้เลยครับผม รวมไปถึงว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายเปย์นะฮะเวลาที่เราจะเติมเกมหรือว่าเราจะจ่ายเงินในแอปอะไรต่างๆที่มันเป็นแนวนอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการสแกน Face ID นั่นเองครับผมซึ่งถ้าเป็นแนวตั้งนะเราจะต้องทำการพลิกมือถือไปพลิกมือถือมานะฮะทำให้เรียกว่าไม่ค่อยได้รับความสะดวกเท่าไหร่นะถ้าสมมติว่าเราจะเติมเกมอะไรหลายๆรอบเนี่ยเราก็ต้องทำการสแกนแบบพลิกไปพลิกมาหลายๆรอบนะหรือแม้กระทั่งนะฮะถ้าสมมติว่าเราใช้มือถือที่เป็นแนวนอนอยู่นะครับผมเวลาที่เราวางมือถือไว้เนี่ยหรือว่าเราควักมือถือขึ้นมาอยากจะสแกนนะฮะถ้าปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องตั้งให้มันค่อนข้างตรงนะครับผมถึงจะสแกนได้นะแต่ว่าถ้าเป็นใน iOS สิบหก นี้เนี่ยเราจะสามารถสแกนแนวไหนก็ได้นะครับผมสามารถเอียงๆก็ได้นะเป็นแนวนอนเลยก็ได้นั่นเองครับเรียกได้ว่า Apple เนี่ยก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานมากขึ้นใน iOS สิบหก นั่นเองครับผมและถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่า Face ID แบบแนวนอนนี้เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างนะฮะลองคอมเมนต์มาบอกต่อคนอื่นๆกันได้นะครับผมแล้วสุดท้ายนี้เนี่ยอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกต่อเพื่อนๆกันด้วยนะจะได้รู้ว่าเออ Face ID แบบแนวนอนเนี่ยมันดีอะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ที่มาที่ไปของ Face ID เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแล้วก็ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้และยังไม่ได้กด Subscribe นะอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋ รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ